งเมา ผมเพิ่งให้แดนเซอร์ผมนะครับ ด้วยความฮักด้วยความคิดฮอดครับพี่น้องอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเนาะนะครับโอ้ยนานที่ปีคนในมาอุดรธานีส่วนมากพี่น้องเอ้ยไปทางบุรศรีสะเกษทั้งอุบลสุรินทร์บุรี ดีใจครับมาจากอบอุ่นที่นั่นเลยนะครับผู้ใดติดตามทาง YouTube ทาง TikTok ทาง Facebook ทาง YouTube แน่ สุดยอดครับวันนี้อยู่น้ำกันจะสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องอยู่ชมน้ำกันครับในไลฟ์สดกันแล้วกันครับเอาโบยังไรครับสาวแหล่มาบ่สาวแหล่ มวนแล้วมวนแล้ว เจ้าพี่น้องเจ้าพี่ ผมมาผู้สาวบันอุ้งจานคนโสดส่งเสียงนะ พี่ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา ว่าได้พบน้องคือนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด็ดดังพระจันทร์วัน พร้อมปีกสีอายเขาฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายที่จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยานแต่น้องคนดีพอเห็นใจ หรือที่ว่ายากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีจับตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ คนบ่มีผัวอยู่ท่าไหนครับคนบ่มีผัวครับ มวนแล้วมวนแล้ว ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ได้พบน้องคือนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสยานแต่น้องคนดีพอเห็นใจ ลืมที่อายยากจน คงบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอนั้น วันวิวาห์ หลงมักเมียเขาครับ ผู้ใดมักผัวเขาเนี่ยอยู่นี่ เฮ้เฮ้ พิเศษสุดสำหรับคนมักผัวเขาแล้วกันครับ เฮ้เฮ้เฮ้ หลงหากระมองจึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัวอยากถอนตัวคือสิบอกทัน ผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจะสั่นเมื่อแก้มจันส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามักสัวย่านถึงลูกปืนของผู้ เป็นผัวบ่อยากให้สัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายบางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนะ หลงมักผัวเขา ผู้ใดมักผัวเขาเนี่ย จับตับเกณฑ์ปิด กอดคนเมา ปัญญามชิดหอ คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัว อย่าเข้าไปคอ ได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนเตอเยียว ถ้าหากวันใดผัวจะเปลี่ยนใจ หากการดาให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากคันอาสาบังแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ อายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเลยว่ายินดีฮักเอาแม้นเจ้าเคย มีผัว เฮ้เฮ้เฮ้ เจ้าเจ้า ขอเสียงคนจะได้ผัวเพิ่มนะ เฮ้เฮ้ หลงมักเมียเขา เฮ้ย จะต้องเกลือกิน ตอนก็เหงา ปัดงามที่ทอดชิดไปในใจ ยามคิดว่าผัวอยากเข้าไปปลา ได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงอยากปีนต้นเงี้ยว ว่าชื่อที่ถ้าหากวันใด ผัวจะเปลี่ยนใจออกห่างกันนะให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตาแม่ตาสาแย่งเจ้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างถ้าเป็นแนวอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเรื่องยินดีฮับเอาแม่นเจ้าเพิ่งมีผัว สุดยอดเอลีมวนซืนแล้วคือผ้ากันมาหลายแท้คือผ้ากันมาหลายแท้ มาเมืองสาวน้อย รอก็ได้ YouTube อีกว่ะ ขอบคุณหลายมือนี้ปล่อยเพลงใหม่ครับตอนนี้สาวมาแรงอยู่นะครับร้องคู่กับลูกสาวนะครับผลงานเพลงสปอนเซอร์ นะครับอุ้ยเธอประดับเพลงคู่กัน นะครับเมื่อนี้ไปใช้เสียงมานะครับยิบยืนผลงานเพลงที่ลองไปว่าหันเหนือเพลงแรกครับเมื่อนี้ไปใช้เพลงหัวใจคิดฮอดนะครับเดี๋ยวปล่อยมาไหนเราพี่น้องนะครับต้องกดติดตามแล้วฟังเชิดชูครูอาจารย์นะครับยิบยินผลงานเพลงผู้แดงจิตรกรครับเอาช่วงนี้ครับเป็นรอบร้องเพลงเพื่อการกุศลครับ ศิลปินพระเอกเข้าลงไปหาพี่หาน้องเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่เป็นการเรี่ยไรครับวันนี้หมอลำเมืองฟรีครับเข้าไปสิเชิญชวนพี่น้องครับร่วมทำบุญกับทางวัด หาเงินเข้าวัดเนาะเอามาเลยพระเอกเข้าเลี้ยงนากระดานยางซาซา ยางซาซานะครับ ยางซาซานะครับเอาพี่น้องครับร่วมทำบุญกับทางวัดกันแล้วกัน เอา บอกยังไงครับพี่น้องครับรอบนี้ร้องเพลงเพื่อการกุศลครับจัดให้ฟังจากต้นฉบับเลยครับจบแบบเท่ๆครับ